สำหรับโค้งสุดท้ายของการทำน้ำหนักตัวคู่ชกล้มแชมป์โลกรุ่น 115 ปอนด์ 2 สถาบันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วโดยผลการชั่งน้ำหนักตัวก่อนการชั่งจริง 1 สัปดาห์ของทั้งคู่ที่จะต้องไม่เกิน 3% ของพิกัดรุ่นหรือต้องไม่เกิน 118.45 ปอนด์ตามกฎของสภามวยโลกนั้นกลับมีเพียงแค่ผลการชั่งของโรมัน กอนซาเลซเพียงคนเดียวเท่านั้นมีประกาศออกสู่สาธารณชนตามที่ทราบกันไปแล้วว่าโรมัน กอนซาเลซ super world champion รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBA ชาวนิการากัวชั่งได้ 118.20 ปอนด์ต่ำกว่าพิกัดกำหนด 0.25 ปอนด์ซึ่งเป็นการชั่งล่วงหน้าในวันพฤหัสบดีที่ 4 มีนาคมหรือ 8 วันก่อนการชั่งจริงตามที่ทราบกันไปแล้วนั้นแต่ทางฮวนฟรานซิสโก เอสตราด้าแชมป์โลก WBC รุ่นเดียวกันชาวเม็กซิกันกลับไม่มีผลการชั่งล่วงหน้าหนสุดท้ายออกมาให้ทราบกันเลยไม่รู้ว่านำเสนอกับสื่อไหนบ้างแต่กลับมีแต่ภาพการซ้อมเบาๆและล่อเป้าออกมาให้ชมเท่านั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ่ายเอาไว้ตอนไหนเหมือนกันนั่นเอง